จังหวัดสงขลาเป็นเมืองที่มีประวัติการสร้างเมืองมายาวนาน เมื่อวันที่ 10 มีนาคม พ.ศ. 2385 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ในรัชกาลที่ 3 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเทียนชัย และไม้ชัยพฤกษ์ ในการประกอบพิธีวางเสาหลักเมืองสงขลา ณ ศาลหลักเมืองสงขลา ถนนนางงาม อำเภอเมือง ซึ่งเป็นเสาหลักเมืองไม้ชัยพฤกษ์ที่ปรากฏให้เห็นจนถึงทุกวันนี้ ทั้งนี้จึงกำหนดให้วันที่ 10 มีนาคมของทุกปี เป็นวันสงขลา ซึ่งวันสงขลาเป็นวันที่ชาวสงขลาทุกคนร่วมกันระลึกถึงการสถาปนาเมืองสงขลา และร่วมกันทำกิจกรรมดีๆแก่บ้านเมือง มีส่วนช่วยในการส่งเสริม อนุรักษ์ ฟื้นฟูวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น และเป็นการสร้างรายได้ให้เกิดในชุมชน อีกทั้งเป็นการสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างภาครัฐและภาคประชาชน ให้เกิดความสมานฉันท์ และมีความผูกพันในการอยู่ร่วมกันในสังคม อันจะนำไปสู่ความสันติสุข ตลอดจนการได้ระลึกถึงบรรพชนที่ได้สร้างเมืองมา เกิดความสำนึกรักและหวงแหนในบ้านเกิดของตนเอง สำหรับงานวันสงขลาในปีนี้ จังหวัดสงขลาร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน จัดโครงการสืบสานอัตลักษณ์เมืองสงขลา หรืองานวันสงขลา โดยในปีนี้กำหนดจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 6 ในระหว่างวันที่ 9-11 มีนาคม พ.ศ. 2565 ณ บริเวณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสงขลา อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา มีกิจกรรมที่น่าสนใจ อาทิ กิจกรรมการทำบุญบรรพชนคนสงขลา 16 อำเภอ พิธีสมโภชเสาหลักเมืองสงขลา พิธีเวียนเทียนพระธาตุเจดีย์หลวงบนเขาตังกวน หมู่บ้านวัฒนธรรม 16 อำเภอ การสาธิตภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม การแสดงทางวัฒนธรรม การเสวนาทางวิชาการ การคัดเลือกและจัดนิทรรศการผลงานคนสงขลาต้นแบบ และการจัดทำหนังสือที่ระลึกในรูปแบบออนไลน์ แล้วอย่าลืมมาเที่ยวงานวันสงขลากันเยอะๆนะคะ